เดี๋ยวผมจะให้ดูบล็อกกระแทกของ Bosch เห็นตัวเล็กๆแบบนี้แต่ว่าแรงบิดมหาศาล มาพร้อมกับระบบ ABR ที่ช่วยเบรกทันทีเมื่อ พาลุงไปถอดล้อรถมาปะ
พอได้ไปถอยรถมาในร่มเลย ไป ไปเลยไป ไป เบรกเบรก
เอ้าแล้วทำไมไม่บอกให้เบรกอะ
เอากูบอกให้มึงเบรกแล้วมึงไม่เบรกเองอะ ไอ้นี่ดีแต่โทษคนอื่น
ตัวนี้เป็นบล็อกกระแทกไร้สายของ Bosch นะครับ เหมาะสำหรับอู่ซ่อมรถหรือว่าหน้างานที่ต้องการขันน็อตตัวใหญ่ๆ ใช้แรงบิดเยอะๆ ใช้ร่วมกับแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ได้ตั้งแต่ สอง แอมป์ขึ้นไปครับ น้ำหนักตัวเครื่องไม่รวมแบตก็จะอยู่ประมาณ หนึ่ง กิโลนิดๆนะครับ ที่มือจับมียางหุ้มกันลื่นมาให้ทำให้จับได้กระชับมือแน่นมือไม่สะบัดนะครับ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า จี ดี เอส สิบแปด วี สามห้าศูนย์ นะครับ ก็คือเขาจะให้แรงบิดสูงสุดได้ถึง สามร้อยห้าสิบ นิวตัน ความเร็วรอบสูงสุดอยู่ที่ สองพันสามร้อย รอบต่อนาทีครับมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างเวลาใช้งาน เราสามารถปรับแรงบิดได้ถึง สาม ระดับด้วยกันนะครับ ระดับที่หนึ่งจะอยู่ที่ แปดสิบห้า นิวตัน ระดับที่สองอยู่ที่ สองร้อย นิวตัน และระดับที่สามอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตัน ก็จะขันน็อตออกได้ง่ายๆแบบนี้เลยครับ โดยเฉพาะงานขันโบลต์เนี่ยได้สบายๆเลยครับ และสำหรับการขันออกนะครับ ตัวนี้จะมีระบบ ABR หยุดการขันอัตโนมัติเมื่อไม่มีแรงต้าน ทันทีที่ขันน็อตออกตัวเครื่องจะหยุดทำงานทันทีเพื่อป้องกันการกระเด็นของน็อต สังเกตที่นิ้วมือผมนะครับ ผมจะกดสวิตช์ค้างไว้ไม่ปล่อยเลยนะครับ เนี่ยครับ นิ้วผมยังค้างอยู่ที่เดิมเลย แต่ว่าเครื่องหยุดหมุนอัตโนมัติครับ ตัวนี้ห้องเครื่องขนาดเล็กนะครับ ความยาวเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ ตูดสั้นชุดเกียร์ไม่ใหญ่มากนะครับ สามารถทำงานในที่แคบได้แบบสบายๆ ไม่เกะกะเลยครับ ตัวนี้เป็นมอเตอร์ brushless นะครับ ทำงานได้นานต่อเนื่องใช้พลังงานที่ต่ำนะครับ แล้วก็ใช้เวลาชาร์จไฟน้อยด้วย อัตราการกระแทกสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย ครั้งต่อนาทีครับ ใช้งานง่ายพกพาสะดวกแรงบิดสูงเสียงไม่ดังไม่ต้องต่อปั๊มลมครับ ใช้งานดีแบบนี้บอกเลยว่าพลาดไม่ได้และยิ่งพลาดไม่ได้นะครับ เพราะว่า Bosch เขามีโปรโมชั่น เมื่อซื้อเครื่องมือ Bosch เครื่องเปล่าโซโลแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นบล็อกกระแทกแบบนี้สว่านเลื่อยวงเดือน หรือว่าเครื่องมือตัวใดก็ได้นะครับ ขอให้เป็นประเภทเครื่องมือเปล่าโซโลแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแลกซื้อแบตเตอรี่ สาม แอมป์พร้อมเครื่องชาร์จแบบนี้ในราคาพิเศษเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท จาก สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โปรโมชั่นนี้เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ หรือว่าจนกว่าของจะหมดนะครับผมรีบไปเลยนะครับ เพราะว่านอกจากโปรโมชั่นนี้แล้วยังมีโปรโมชั่นอื่นอีกนะครับผมซื้อ Bosch ยังไงก็คุ้มครับ บ๊ายบาย